รวมรถมือสอง jk นำเสนอ ฮอนด้า Jazz ปี ศูนย์ห้า ให้ท่านรับชมนะคะ รถรุ่นยอดนิยมค่ะ ทรงคลีนๆลงล้อเป็นที่เรียบร้อย หล่อพร้อมขับได้เลยนะคะ ฮอนด้า Jazz ปี ศูนย์ห้า เกียร์ออโต้ค่ะทุกท่านรถพร้อมใช้ เครื่องยนต์เบนซิน พันห้าร้อย ซีซี นะคะ สีสันรอบคันโดยรวมยังดูดีค่ะ ล้อแม็กพร้อมยางดอกสวยนะคะ ยังใช้งานกันได้อยู่ทุกท่านรถพร้อมขับใช้งานได้เลยนะคะ ราคา เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เครื่องดีแอร์เย็นนะคะ ภายในกว้างค่ะ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้นะคะ ด้านหลังก็มีพื้นที่ให้ใส่ของกว้างๆเช่นกัน ล้ออะไหล่มีให้นะคะ เบาะหนังค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า เอกสารมีครบพร้อมโอนภาษีพรบปี หกเจ็ด เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เงินสดอย่างเดียวค่ะ สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ ท่านใดถูกใจรถยนต์คันนี้นะคะ พิกัดนัดดูรถอยู่ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีค่ะ โทรคุยติดต่อนัดดูรถติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เป็นเบอร์ผู้ขาย แอดมินใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ